นะ เดี๋ยว ผู้ใด
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
ในกล้อง
Channel
ผู้ใด
ซ่อมรถ
ผู้ใดล่ะ อ๋อ โอ้ รถเป็นหยังตา
น็อตขาด
น็อตขาด <laughs> นึกว่าเป็นหยัง ขายแล้วบอกว่าตัวหันบักให้มาเอาอีหลีติ
บ่
บ่เอาจ้อย
อย่าลาตัว
ติ
นายกเข้ามา
บ่ให้เอาไปผู้เรื่องบ่
ราคาคิดนะ
บ่ก็หมายว่า บักให้คือว่าสิเอาคือบ่คือแท้
โอ้ย
จนว่าบ่มาเอาเนาะจนว่าปล่อยให้มันเนาะ
เว้ยเหลือส่วนมัน
ครับครับจังว่ากันละ
ก็บ่อยาก อยู่ตะขายอยู่แต่ว่า
จังว่ากัน ครับผม บ่ได้ลงคลิปบอกเพิ่นอยู่ คือว่า คลิปงัวครับ เดี๋ยวให้แป๊วถือครับ อันเราเรียกว่าแต่งัวครับคนเมืองหนาวบ่ได้ตัวไอ้ทุกคนเลยครับมันมีคลิปนึงที่คนเมืองหนาวไอ้ว่าเอางัวสิซื้องัวจากเพิ่นนี่แหละมาเลี้ยงครับ เห็นไหม มันมีคลิปนึงครับแย่มันดิดเลยคุณ แย่มันดิดเลย มันมีคลิปนึงครับว่าสิซื้องัวจากเรานี่แหละจากพ่อตาหลอนนี่แหละ คนเมืองหนาวบ่ได้ตัวเลยแต่ก็บ่ทันได้แจ้งผู้ใดครับ คือว่างัวตัวหันพอสิซื้อแล้วคนเมืองหนาวก็บ่มีเงินสด งัวเรามันโดดรถตัวนั้นแหละตัวที่ผู้ใดเคยเบิ่งมันโดดรถครับ ผมก็สิซื้อเอาน้ำเล้านั่นแหละ แต่ว่าบัดนี้พ่อตาหลอนน่ะ เราเสียไปขาย อยู่ทั้งไอ้ผาขาวอย่างนี้แหละที่เราไปน่ะ บัดนี้งัวมันโตนรถครับเสียกคายคอมันลากไปนำทางนะ งัวตัวถ้าผู้ใดเคยเบิ่งนะครับงัวตัวน้อยๆบัดนี้ผมก็ว่าเสียว สิว่าเอาไปเลี้ยงเพราะว่าเราว่าลีตนวันนี้คันบ่เอาแล้วจะเอา ไปขายคือเก่าว่าซั่นนะมันว่าจั่งซี้ วันนี้ก็เลยว่า ผมก็ตกลงกันแล้วล่ะว่าเราสิเอา7,000ล่ะ ครับ ตกลงกันแล้ว เพราะแต่ว่า7,000จังไหนไอ้ พ่อตาหลอนเนี่ยเราก็ฮ้อนเงินเนาะเช้ามาตกลงกันแล้วนี่เพิ่นสิมาเอาเงิน7,000เราสิมาเอาเงิน7,000เลยเช้ามาเนี่ย ผมก็ว่าเงินบ่ทันมีเนาะเขาบอกกันจังซี่ครับเงินบ่ทันมีพ่อใหญ่ เขาก็ว่าเฮ็ดจังไดสิได้มามื้อ ประมาณอีกอาทิตย์นึง ก็สิมาอีกแล้วสิเอาอีกเลยครับแล้วสิเอา5,000แล้วว่า คือความหมายว่าเราเสียเงินอย่างเดียวเราบอกจังซี่ เสียเงินอย่างเดียวก็เลยว่าโอ๊ย พ่อใหญ่ที่แรกก็บอกกันว่าสิเอาให้เราเสียละพันแต่ให้เราเลี้ยงไว้นะยามเราบ่มีเงินน่ะแต่เราต้องการใช้เงินครับก็บอกจังซี่เลยเราก็เลย มีคนมาถามเลยดิแล้วว่าเขาสิซื้อเลยระหว่างซี่บอกกันแบบนี้ ก็เลยว่าถ้าเขาซื้อก็ให้เขาซะว่าไงนั่น อันบักไห้นั่นสิมาเอา บัดนี้เว้าไปเว้ามา ผมก็ว่ามันมาเอาแล้ว บ่มาเอาแล้วครับ งัวอยู่ บ่มาเอาจ้อย ตั๋วกันซื่อๆ บัดนี้ เพราะว่าลาวว่าถ้าบ่จ่ายเขาสิมาเอา เดี๋ยวเอามาเอาไปฆ่า ว่าจั่งซี้เด้ ผมก็ว่าถ้าซั่นก็เอาไปโลด ประมาณอีกเดือนหนึ่งก็ว่าบ่มาเอาเนี่ย บัดนี้ลาวไปขายผู้ใดบุ ลาวว่าลาวขายให้ผู้ใดบุ ว่าเขาไปเฮ็ดกินนั่นล่ะ ผมก็เลยว่าถ้าซั่น เพราะว่าตอนเว้ากันยากอยู่กับนายไฮ่ ผมสิไปเอาหยังมันก็สิไปเอานำ ผมก็เลยว่าถ้าขัดกันอยู่ก็เอาไปเอาโลด บ่ยากดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่สิบ่มีเงิน เว้าอย่างแบบนี้ครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิบ่ได้เงิน ซั่นพ่อใหญ่ก็เอาไปขายโลด บ่ได้แก้ตัวแล้ว คือเพราะคนเมืองลาวสิผ่อนลาวอยู่ 1,000 นี่แหละ ต่ออาทิตย์ต่อเดือน เว้ากันแบบนี้ในเงินยูทูบเนาะ งัวตัวหั่นน่ะ ลาวเอาไปขายแล้วครับ นี่แจ้งทุกคนเนาะ บ่ได้เลี้ยงเด้ บ่แม่นว่าคนเมืองลาวบ่ได้บอก ลืมไปเห็นลาวว่างั้น บ่ได้ตั๋วเด้ครับ บ่ได้ว่า เฮาบ่ได้ตั๋วว่าสิเลี้ยงงัว ว่าสิทำท่าใจบุญ บ่แม่นครับ คนเมืองลาวสิเอาอีหลี แต่ผมไปเอาหยัง เขามีคนอยากได้นำโลด ว่าจั่งซี้ซะ มีคนอยากได้นำโลด ก็เลยว่า เอา ถ้าอยากได้ก็เอาไปซะ เขาสิซื้ออยู่ 3-4 พันนี่ล่ะ เขาสิจ่ายลาวสดๆ แล้วเขาจะไปเฮ็ดกินล่ะ เขาว่าจั่งซี้ แล้วเอาไปซะ พ่อใหญ่ ซั่นผมบ่ยุ่งแล้วบัดนี้ ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ถาม คือเก่า งัวก็บ่ไปไหนเด้ล่ะ แต่ผมบ่อยากวุ่นวายนะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากได้เงินเนาะ ก็เลยว่าเอา ลาวเลยได้ไปขายให้ผู้ใดบุมาเอาหั่นล่ะ ก็สิได้อยู่ 5,000 6,000 อยู่ดอก บ่ห้าก็ 4,000 นี่ล่ะครับ บ่ได้ถามราคาลาว ลาวขายแล้วเด้อครับ งัวตัวน้อยๆ ตัวที่ว่าตกรถตะก่อนน่ะ คนเมืองหนาวก็บ่ได้เลี้ยงล่ะ เพิ่นขายแล้วครับ มาแจ้งกันให้รู้ทั่วถึงครับ ว่างัวตัวนั้นขายแล้วเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ